มาเดี๋ยวมาลองพี่ บึงธาตุหลวง มีไอ้หนึ่งเราตึกอยู่ นี่ฮะ มาตึกอยู่นี่ รอเอาเหยื่อนี่มา ซิงกิ้งตัวเก่าเฮา น้ำขึ้นโคตรหลายเลย น้ำหลายแล้ว โอ้มีสาลายพร้อม น้ำหลายแล้ว โอ้ก็ก็ น้ำหลายโพด น้ำขึ้นหลายโพด บ่อนนี้กับบ่อนเดียวกับเฮามามื้อนั้นแหละ เออ แม่นละตัวนี้คือกัน น้ำขึ้นหลาย น้ำหลายโพด มา มาลองเหยื่อนี่เฮาเบิ่ง จักจั่น ครั้งแรกลงน้ำไป แม่แอคชั่นคือ มันกำลังลอยน้ำมา สั้นปลายหน่อยหนึ่งเนาะ อุ้ย เอาติดเลยทุกคน ปลาติดแล้ว เดี๋ยว กำลังกู้สายอยู่ เฮ้ย เมื่อกี้สายฟู ได้ผลเหยื่อจักจั่นครั้งแรก ขึ้นมากินเลย อืม ไส้งามเลย สองนิ้ว เหยื่อจักจั่น ลงน้ำไปเมื่อกี้นี้ตีฟู กำลังแปลงสายขึ้นมาจบเลย เรียบร้อยเสร็จ นี่เหยื่อจักจั่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออเออเออ โอ้เต็มปากเลย เห็นไหม เข้าเต็มสามคอเลย เหยื่อจักจั่น โอเคเดี๋ยวปลดก่อนเนาะ ต้องใช้ครีมตัวนี้รู้สึกว่าจะเข้ามือหน่อยหนึ่ง อ่ะปลดตีเรียบร้อยเอาขึ้นฟังละ มาเดี๋ยวมาลองอีกดู แม่ ลงน้ำครั้งแรกกับเหยื่อจักจั่น แอคชั่นดีขนาด บ่ต้อง เอ้ยมันต้องได้สร้างแอคชั่นหน่อยนึงเนาะปลายคันให้มันดี เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันไหม เมื่อกี้นี้บูฮูอยู่โอ้อยู่กล้องหน้าจะบ่เห็นเพราะว่าเหยื่อมัน พอดีตีไปมันฟู พอดีสายมันฟูเมื่อกี้นี่ ต้องได้ค่อยสร้างแอคชั่นมา ให้มันเนียน อ่ะ เดี๋ยวมาลองขวานี้เบิ่ง กินนี่ไปฟากนั้นละ กินนี่เขาอยู่ฟากพุ่น บัดนี้เอายางข้ามอ้อมมาทางนี้ มันเป็นแหน่นี่ค่อนข้างหลายเว้ย อื้อหือ อื้อหือ เรียบร้อย โอ้โหสัส มัน มันออกมาจากผักบุ้ง เอ้ย แหน โอ้โห ตกใจเบิด เหยื่อกำลังจะขึ้นถึงละ แต้มที่สอง โอ้โห เหยื่อเด็ดเลยตัวนี้ มันเป็นเหยื่อแมงไม้ โอ้ เข้าส่ง เข้าส่ง ใจเย็น ใจเย็น จาน โอ้โห โบได้เข้าปาก เข้าตา มันกัดแล้วมันฟิต เข้าตามัน อือหือ เข่าส่งครับ เดี๋ยว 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 ต้องแนะนำให้ใช้ครีมเอาซะ ตัวเองนี่แหละ นี่เนาะ อุ้ย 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 อือหือ โอ้โห ตัวใหญ่เลยตัวนี้ ขนาดสามนิ้ว กัดเหยื่อจักจัน ตัวนี้ เข้าตามัน เต็มๆเลย สองขอ บหลุดเลย เพราะว่าปลาสูมันเป็นปลาที่มันกัด มันกัดแล้วมันฟิตโตนะ คัน คันมันกัดเต็มๆชิ้นนี้ บรอด โอเค โอ้ ตัวนี้น่าจะตัวผู้ มันปล่อยน้ำเชื้อออกเห็นปะ สีขาว แม่ปล่อยใส่มือซ้ำ นี่เนาะ อือหือ แต้มที่สองเอา โอเค เดี๋ยวเก็บแล้วติดตามตัวต่อไปเนาะ เบ็ดนี่โคตรข้างคมเลยแหละ เนาะ ไป ตามตัวต่อไป ไป ไป เดี๋ยวไว้นี่ก่อน เงียบๆแต่ว่ามีตัวอยู่ ไป โอ้โห ตกใจเบิดเลย กัดซะแหง นี่เลยเนาะ เหยื่อเด็ด ราคาค่อนข้างสูงตัวนี้ นี่เนาะ เป็นเหยื่อจักจั่นสีแมงคาบบอกเขาเอิ้น เป็นเขียวเนาะ นี่ เบ็ดสามทาง มา มาลุ้นอีก ที่พักไป สองสามนาที มันเงียบละ มันบ่เอาสายก็ฟูฟู ลมแห้งนะ ฮะ สามนิ้ว ตุ้ยอยู่ สามนิ้ว มันออกมาจากแหน่มันอยู่กล้องนี่ สัตว์ตุ้มมันนึง <laughs> ตกใจเว้ย คิดว่าสิโตใหญ่โอ้ กัดแหงแท้ว่ะ ฮ่า ตีบ่แม่นซะแหละ <laughs> ระวังเสียเหยื่อเด้ อีกแล้ว ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าใหญ่กันเก่า โอ้โหโอ้โหโอ้เอาเอาตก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  <laughs> โอ้นี่ เต็มปาก <laughs> <laughs> ตกใจเว้ยกัดบ่แห้งเลยกัดใต้น้ำคอยสั่นมาแล้วหยุดออกมากัดเฉยเนี่ยใหญ่อันเก่าเลยตัวนี้สี่พูดอะไรตัวนี้สี่นิ้วติดตุ้ยเลยเบิ่งในหัวโอเคไปติดตามดูต่อไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งฮะเนี่ยลุยอีกละเออเฮ้ยโทนิโป้นี่เรียบร้อยโอเคแต้มสามสามแต้มไปแล้วบอกแล้วนะ <laughs> โอเคเจ้าตีอยู่ก้องอะนะก้องอะนะแถวทั้งกลางอะนะอืมไปลุยอีกตกป่าวะแหงเนี่ยป่าตัวละสี่ร้อยคนนั้นนี่นะเนี่ยนี่เป็นเงียจากจันฮอไปขวาหันละกะกินข้าวอยู่พุ่นบ่อันที่กินข้าว
เออ
บ่ไปลองขวาอยู่ใกล้ห้านนั่นเลย
แล้วชวนผู้สาวกินข้าวเนาะ
ใกล้ห้านนั่นเลยนะแต่ถุงป่าเขาจับมาแล้วอ่ะ
จับไปแล้วปลาเห็นเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้ายคือบ่เห็นถุงป่า เอ้า เอ้า <laughs> เจม
เอาได้ละ
เออ เนี่ยมันออกมาจากกล้องนี่นำออกมา สับตุ้มเลย กัดแค่คอยเบา เต็มปาก
ได้อีกแล้วน้องได้อีกแล้ว
นี่
กูไม่ได้กับหมูเหือ เดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวเก็บกันเนาะ อ่า ไป โอเค มื้อนี้ก็ถือว่ามาเนาะ กับเหยื่อนี่ นี่เนาะ เหยื่อนี่ เอ่อ จักจั่น นี่เลยเนาะ จัดไปสี่แต้มบ่ นี่แหละ ประมาณนี้